ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Mitsubishi Triton คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ครับเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดาใช้สองระบบครับเบนซินและแก๊ส รถสวยบอดี้เดิมเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับรถอยู่ชลบุรีสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว